กาหลีนะครับเดี๋ยวต้องใครเคยดู cover dance นะครับของพวกลิซ่า
ใช่ค่ะ อันนี้คือเด็กฝึก
ลิซ่าใหม่ซิ่งนะครับ
เด็กฝึกนะคะ
นะครับเราจะไปทางประเทศเกาหลีแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อกี้มาจากอินเดียเนาะ
ใช่
อินเดียแล้วก็นั่งรถ
เลย
ยังไงนะคะ Kru Max อยู่ stop หน่อยค่ะเขาจะมีอะไร เขาจะกายกรรมแล้วตอนนี้เงียบ
อันยองอันยอง
ให้หรือไม่ให้ 안녕하세요 안녕하세요 จมเรียมซัวสวัสดีแม่อองบองประโอน โอเคปรบมือดังๆให้กับแชมป์ปี2013ปีที่ 4 นะครับ
แรงๆนะคะแรงๆนะลูก
ใส่ให้เต็มนะครับ เดี๋ยวนะครับ เป็นการ cover dance
20, 23 is coming back. Hey, hey, long time no see, huh? 오래간만이지, huh? 우리 다시 웃고 울고 즐기고 뻗고 Let's get loco. Pandemic's over. 그래 기분이 어져. 다시 기분이 어져. Everybody say 저 chicken man, 저 chicken man, 신종품 저 동이맨 너무 좋아 저 동이맨 동서남북 강남 강북 싹 다 모여줘요. Hands in the air. I say yeah.
Can you feel it? Can you feel it? Whoa, yeah. Whoa, whoa.
Can you feel it? Can you feel it? Whoa, yeah. 준비하시고 쏘세요. That I like that, like that. 기분 좋은 baby, baby. 흔들어 좌우 위 아래로 1, 2, 3 to the 4.
That I like that. That I like that, baby. That I like that. It's like that, yo, yo. That I like that. That I like that, baby. That I like that. It's like that.
Yo, 내가 모르는 사람이 가면 뻗지.
That I like that.
Like that. 시간이 지나도 변함 없지.
That I like that. Like that. I don't care, I don't care that I like that. That I like that.
Like that. 내가 바라보고 바라보던 사람 위로 꼭 baby step.
때로는 매치 때리던 분이 불태우겠지. 너의 바람들은 너를 걸어 거슬리는 사람들은 모두 다 가득 댔지. 적당히 하라고 oh, oh, oh. 그냥 닥치고 다 같이 놀아보자고 oh, oh, oh. 우리들은 S-Class.
Can you feel it? Can you feel it? Whoa, yeah. Whoa, whoa. Can you feel it? Can you feel it?
너야
อ๋อ
숨을 마시고 쏘세요. 사람 like that, like that. 왼손으로 be there 흔들어 좌우 위아래로. 1 2 3 to the 4. That I like that. That I like that, baby. That I like that. It's like that. That I like that. That I like that, baby. That I like that. It's like that. Let's go. Do what you want. Say what you want. Do what you want. Do what you want. Say what you want. Do what you want. Baby, that I like that.
โอเคครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับ การแสดงของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับคุณพิมพ์
กับการแสดงที่มีชื่อว่า
<laughs>
จัดจัด
เออแท็กแท็ก
จัดจัด
โอเค ข้างหน้า อ่ะผู้ชายด้วยใช่ไหมอ่ะผู้ชายด้วยลูกๆมาป .4
ป .4
เรียนเชิญคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะครูแอลนะคะผู้ฝึกซ้อมนะคะอันนี้ครูแอลคิดท่าเองหรือเปล่าคะ
แอลซ้อมเองนะคะที่ประเด็นเมื่อกี้เป๊ะมากเลย
นะครับ อ่ะ เอามาป.4 ครับมาด้านหน้านะครับใช้เวลาประมาณให้เวลา
3 วินาที
ใช่ค่ะเราใช้เวลาไม่นานเพราะว่าเราจะใช้อีกตั้งเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ 1 2 3 หมดเวลาค่ะ
เอาค่ะ ถุงละ20 บาทนะคะเป็นรางวัลนะครับ วันเด็กมากกว่านี้นะคะวันเด็กแจกเยอะกว่านี้นะคะเรียนอีกไม่กี่
ทำไมอนุบาลไม่ได้นะ
จริงไหม
จริงค่ะ
เดี๋ยวค่อยแจกเดี๋ยวค่อยแจก อนุบาลด้วยนะคะท่านผู้อำนวยการ อ่ะขยับมาลูกขยับมา
ไม่เป็นไรนั่งลงข้างหน้าก็ได้ลูกผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิงนั่งหมดก็ได้ โอเคทำไงก็ได้ค่ะให้มันถ่ายภาพได้โอเคค่ะเรียนเชิญคุณครูนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
อนุบาลนั่งนิ่งๆค่ะอนุบาล
อนุบาลอมมะนาว อมมะนาวป.6 ถ้าไม่อมมะนาวครูจะไม่ให้แสดงต่อแล้วครูจะเลิกแล้วนะครับ โอเคครับอ่ะครูพิมพ์จับเลย โอ้ฉันชอบเพลงนี้นะ เพลงอินเดียแล้วให้พี่กุ้งไปเต้น เต้นไอ้ตั้น
Oh, dancing for the snow.
เดี๋ยวให้ตั้นเต้นโชว์รอบนึงนะให้แสดงเสร็จก่อน เดี๋ยวครูมีรางวัลพิเศษให้ตั้น
ตอนนี้คุณครูไม่จับรางวัลผู้ชายแล้วนะคะ
โอเค